นั่งรถไปวัดโอ้ยลมแรงโอ้ นี่ มีรถรับส่งด้วย อย่างเท่ นี่ผู้โดยสาร นี่ผู้โดยสารนี่ก็ผู้โดยสาร มีรถรับส่งจากลานจอดนี่ ครับ รถรับส่งจากลานจอด
ใช่เขามีแก้บน ใช่ บางคนก็ขึ้น
ขากลับเราก็เดินชม ถึงหน้าวัดแล้วครับ ถึงหน้าวัดแล้ว วัดหลวงปู่สวงครับ
ซื้อดีกว่า หรือว่าเขาน่าจะมาขายอะเหมือนที่บ้านช้างอะเขาก็ขาย
ของขายเยอะเลยนะครับ ครับนี่ประสุมวัดไพรพนา วัดไพรพนาศรีสะเกษครับพี่น้อง รถรับส่งก็จะจอดไว้อย่างนี้โอ้ ครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยรถรับส่งส่งมาแล้ว <laughs> อ่า <laughs> ครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปไหว้หลวงปู่กัน เดี๋ยว ของขายเยอะแยะนะครับนี่ มีของขายเยอะ ขายของหลวงปู่นี่ครับ นี่รูปภาพหลวงปู่ครับ ครับ หลวงปู่ ชอบไก่ครับชอบไก่ชน เล่นว่าว ชอบเล่นว่าวด้วยหลวงปู่ นี่ครับ นี่หลวงปู่อยู่ข้างบนครับหลวงปู่อยู่ข้างบน แล้วบุตรไม่หันหน้ามานี่หลวงปู่ โอเค